สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรประจำเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ มาดูพลังงานรวมๆของชาวธาตุดินนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันและมังกรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ชาวธาตุดิน อ่ะมา ชาวธาตุดินนะคะ Two of Spring คือ พลังงานของคุณตอนนี้คุณอยากจะพยายามรักษาทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ให้คงที่แบบนี้ แต่บรรยากาศของคุณเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่า คุณเอง นะคะ รักษามันเอาไว้ได้เหมือนรอดูมันเจริญเติบโตได้ คุณยังเอาอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นะณปัจจุบันนี้ นะคะคุณยังมีความสามารถที่จะเอามันอยู่นะจริงๆแล้วนะคะคุณยังรักษามันได้อยู่ นะคะบางคนถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่ว่าคุณยังอยากรอดูความสัมพันธ์นี้ต่อไป อยากรอดูมันจะเป็นยังไงต่อไป นะคะ คุณวางแผนอะไรเอาไว้แล้วแหละ นะคะอืม ทีนี้มาดูกันนะคะกับชาวธาตุดินนะคะว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันและมังกรค่ะ Seven of Winter เหมือนตอนนี้ภาวะของคุณอะ มีภาวะที่ไกลคุณรู้สึกว่าไกลไกลกับคู่ไกลกับคนที่คุณคุยด้วยมันไกลคุณรู้สึกมันเหมือนใจห่างๆกันนะคะในความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่าเขาตีตัวออกห่างบ้างแหละคุณรู้สึกว่าเขาเงียบหายไปบ้างแหละนะคะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคู่รักที่อยู่บ้านเดียวกันคุณก็รู้สึกว่ามันห่างเหินนะมันอยู่ไกลๆนะนะคะแต่ในความรู้สึกคุณคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม มีใครหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ อืม The Hermit โอเค คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความโรแมนติกนะมันไม่มีอะไรที่มันเป็น passion เลยกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าชาวธาตุดินไปสนใจใครบางคนอยู่แล้วคนคนนั้นเขาเริ่มมีปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่คุณก็จะเกิดอาการหงุดหงิด นะคะมีอาการหงุดหงิดในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเขานิ่งๆกับคุณสถานการณ์ที่พวกคุณไปเจอกันอีกมีอะไรกันอีกบ้างอะ Queen of Summer นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะ คุณรู้สึกอึดอัดคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีความหมายสำหรับคุณเลยเขาเหมือนมีภาวะที่เหมือนกับประมาณว่าไปสนใจสิ่งอื่นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยใจนะคะที่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะบางคนบางท่านมีเรื่องของ ความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นี้ และตอนนี้เหมือนกับว่าพวกคุณห่างกันไปเพราะว่าเหตุทะเลาะเรื่องของการมีคนอื่นในความเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะ อือฮึ คุณแล้วก็เงียบๆห่างๆกันไปนะคะ แต่สถานการณ์ที่พวกคุณเจอคือ จริงๆคุณยังอยู่เขาก็ยังอยู่แหละในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะแต่ต่างคนต่างเหมือนอยากหาเหตุผล หาเหตุผลเพื่ออะไรหาเหตุผลเพื่อให้ตัวเองหาข้อสรุปตรงนี้ได้ว่าจะไปต่อหรือพอด้วยนะคะอืม Eight of Spring จริงๆคุณมีเป้าหมายกับมันคุณมีเป้าหมายกับเขานะคะอ่าคุณเป้าหมายกับเขาเขาคุณมีเป้าหมายแต่คุณมีบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่ ไม่ลงรอยและไม่เข้าใจกันนะคะ อ่าฮะ เนี่ย ระหองระแหงนะแต่ว่ายังไม่เลิกลาอะไรหรอกค่ะ นะคะ King of Spring คือต่างคนเหมือนต่างไม่พูดแล้วก็ไม่อธิบายเหตุผลอะไรต่างเก็บเอาไว้ในใจนะคะมันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะ มีโอกาสที่พวกคุณเนี่ย มีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ไม่เขาเข้าใจผิดคุณคุณก็เข้าใจผิดเขาได้ นะคะแต่ไม่ได้ต่างแต่ว่าไม่มีใครลุกขึ้นมาแก้ไขในปัญหาตรงนี้ นะคะ อือฮึ ลักษณะเนี่ยมีเหมือนกับประมาณว่าคุณรู้สึกน้อยใจ หรือว่าทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะมีใครคนใดคนหนึ่งน้อยใจที่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาคนนั้นกลับไปสนใจแล้วคุณเองอาจจะมีภาวะที่กลับไปคิดอะไรที่มันแบบ มีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะอือฮึอันนี้ในบางคนบางท่านนะในกรณีนี้แต่ในกรณีบางคนบางท่านมีเข้ามาแล้วเนาะเนี่ยเจ็ดไหมเจ็ด แบบ spring เอ่อ seven of winter เป็นเรื่องราวเรื่องแอบทำอะไรลับหลังแน่ๆเกิดขึ้นแล้วนะคะเกิดขึ้นแล้ว อือฮึ Ten of Summer เห็นไหม Queen of Spring ลักษณะคือเหมือนว่า มีปัญหากันมาแล้วแต่ตอนนี้คุณได้เคลียร์กันแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในภาวะของรักสามเศร้าหรือสี่เศร้าหรือใดๆก็ตามหรือรักซ้อนก็ตาม ไพ่บอกประมาณว่า ความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังจะไม่ลุกขึ้นมาจัดการอะไรหรือเลือกอะไรทุกอย่างการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่มีคนอื่นซ้อนเข้ามาแต่ว่าคุณเองก็ยังไม่คิดที่จะจัดการอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่บอกว่าปัญหามันพุ่งเข้ามาพุ่งเข้าชนตลอดเลยเรื่องราวสถานการณ์ของพวกคุณเดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหาแต่ไพ่สิบ ไพ่ Ten of Summer บอกว่าปัญหาที่เข้ามามันเป็นปัญหาที่เข้ามาแล้วออกไปอย่างไว ระหองระแหงกันรุนแรงโมโหทะเลาะกันแต่ว่าปัญหานั้นก็ออกไปอย่างไวเหมือนกันนะคะเนี่ยมันเหมือนน้ำตกที่ไหลลงมานะคะแล้วมันก็หายกลืนไปกับน้ำนะคะมันก็หายไปเลยอือหือ อืม ทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร ส่วนคนโสดถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเล็งๆใครเอาไว้เนี่ย มีโอกาสที่ช่วงนี้เขา ดูแบบ จะห่างเหินกับคุณแล้วไปสนใจใส่ใจแล้วก็สนใจคนอื่น ระวังอารมณ์ของตัวเองในช่วงนี้ด้วยนะ บางทีเรารู้สึกว่าแบบมีใครคนหนึ่งที่เราสนใจเขาไว้เล็งๆเขาไว้แล้วเขาไม่มาสนใจเรา แล้วคุณจะมีภาวะอาการหงุดหงิดได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดู คนคนนั้นคิดไงกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันและมังกรค่ะ อือหือ Three of Summer Ace of Summer จริงๆเหมือนเขาจะเข้าหาคุณเพราะเรื่องผลประโยชน์นะ อันนี้ให้ระวังบางคนบางท่าน เขาเข้าหาคุณเพราะเรื่องของผลประโยชน์ นะคะอือฮึ The Wheel of Time เขาเปลี่ยนไปจริงๆถ้าหากว่าเขาเปลี่ยนไปอ่ะเขาเขาคิดอะไรเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรเนี่ย เหมือนเข้ามาหาคุณเรื่องงาน นะคะ หรือว่าเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆ แต่ไพ่บอกว่าเขาก็เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ อารมณ์ของคนคนนั้นเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไง เปลี่ยนไปเพราะมันมีเหตุนี่ไง มันมีเหตุอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะไม่พูดเรื่องความรู้สึกหรือว่าเหตุการณ์จริงๆให้เขารับฟัง เขาก็เลยเข้าใจผิดมองคุณไปในทางนกาทีฟ เขามองจากเหตุการณ์ที่เขาเห็นที่เขารู้เอง ที่หรือที่คุณเล่าให้ฟัง ตัดสิน ตัดสินเอา ตัดสินเอาจากสิ่งนั้นเลยนะคะ ตัดสินจากเอาจากสิ่งนั้นเลย นะคะ อือฮึ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวเขาเองก็เหมือนยังมีสัญชาตญาณอยู่นะ ในความดีของคุณที่ที่มันยังมีอยู่ เขาก็คิดอยู่นะคะ แต่ไพ่บอกว่าเขาจะไปไหนไหม ก็ยังไม่ไปไหนค่ะ เขายังอยากอยู่รอดู แต่ลักษณะการรอดูของเขาเนี่ย เหมือนรอดูให้ความจริงมันชัดแน่ว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงไหม ถ้าเป็นไปในทิศทางนั้นที่เขาเข้าใจผิดที่มีคนอื่น หรือใครเข้ามาพูด เข้ามาคุย มาบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เขาก็จะเหมือนกับ คงเตรียมตัวแล้วที่จะแบบมาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อนะคะ อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ มีภาวะที่เขาเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์แหละ เรื่องงานนะคะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องของการช่วยเหลือ มันทำให้คุณจิตใจหวั่นไหวอ่อนบางใช่ไหม รู้สึก ตอนแรกรู้สึกว่าเหมือนเขาเข้ามาทำให้ เรารู้สึกดีสนใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาเข้ามาเพราะเรื่องผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้คุณก็ไปเทคแคร์ดูแลเขา คนนี้นะคะ จน พอตอนนี้เขาเริ่มหมางเมิน เหินห่างกับคุณ คุณเลยรู้สึก ตอนนี้อารมณ์มัน ไม่ดีละ ไม่โอเคละนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันและมังกร แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดิน พฤษภกันและมังกรค่ะ อืม อีกสองใบจะ อือหือ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้พวกคุณ ได้รับรู้ความรู้สึกของกันและกัน มีเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ทำให้พวกคุณได้รับรู้ความรู้สึกของกันและกันค่ะ อือฮึ มาแบบกระทันหันนะคะ มาแบบกระทันหันเลย แต่ไพ่ให้ระวังสองอย่างก็คือว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะถกเถียงกัน ให้ระวังว่าขอให้มันเป็นเหตุการณ์ ไพ่มันเหมือนมีสองแนวทางเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ดี ที่แบบพวกคุณอาจจะแบบว่าทะเลาะพูดจารุนแรงกันแล้วจบท้ายด้วยการ ร้องไห้ นะคะ ร้องไห้แล้วเคลียร์แล้วพูดทุกอย่างหมดไป นะคะ แล้วก็นิ่งเงียบหายกันไป แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายคุณทั้งสองคนจะได้กลับไปคิดค่ะ เขาก็มีเหตุผลของเขา คุณก็มีเหตุผลของคุณ Six of Spring เป็นสิ่งสุดท้ายคือ สุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจเขา เขาจะเข้าใจคุณ สัปดาห์นี้ค่ะชาวธาตุดินคุณกับเขาจะเข้าใจกัน จากสิ่งที่พวกคุณจะทะเลาะแล้วมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณ ต้องทะเลาะและ ทั้งทะเลาะทั้งร้องไห้ไปด้วยกัน บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้พวกคุณเหมือนเปิดปาก เปิดใจ เปิดความรู้สึกกันแล้ว ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้น ทำไมเธอต้องทำอย่างนี้ นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเดือนนี้ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร จะมีคนแบบไหน จะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างนะคะ Knight of Winter จริงๆตัวคุณไม่พร้อมรับที่จะมีใคร อยากมีใครเข้ามาหรอก เรายังรู้สึกว่าทำใจอะไรไม่ค่อยจะได้ นะคะ มีแนวโน้มค่ะ ที่จะเป็นคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ คนที่คุณคุ้นเคยอยู่นั่นแหละค่ะ เขาจะวนๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ อือฮึ แต่ไพ่บอกว่า The Star มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณพอพอเหมือนกับคุณมองออกแล้ว ว่าการที่คนคนเก่าเนี้ยจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณมองว่าเหมือนคุณมองเขาทะลุขาดแล้วว่าเขาน่าจะยังไม่ใช่ คุณยังมีโอกาสที่จะเลือกมากกว่านี้ นะคะ อ่ะ มันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ จริงๆมันเป็นสภาวะที่ คุณอยู่ใน status ไหนก็แล้วแต่คนแบบนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแหละ นะคะ คนลักษณะอย่างเงี้ยจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เนี่ย มันเป็น nine of thing มันเป็นแบบเนี่ย เห็นคนนี้ถือภาพเห็นชัดไหม ต้องทำยังไง อ่ะ เนี่ยเขาถือแว่นขยายไหม แล้วมีแสงส่องลงมา มันชัดเจนว่าคุณจะเห็นความจริงอะไรบางอย่าง ของบุคคลคนนี้ที่เขาเข้ามาหาคุณ แต่แป้งก็บอกไม่ได้ เพราะว่าบางคนมีคนอยู่ในชีวิต สอง สาม คน สี่ ห้า คนนะคะ แต่เป็นว่า keyword หลักๆ คือ คนคนนี้ที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือวนเวียนกับคุณอยู่แล้วเนี่ย มีลักษณะที่ว่าคุณยังไม่รู้จักเขาจริงๆ หรือคุณอาจจะยังรู้จักเขาไม่นาน แต่เขาจะวนกลับเข้ามา หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้ ยังไม่เหมาะไม่ควร หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่หรือไม่ตรงใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะ ต้องบอกงี้ก่อนนะ ไม่ใช่นะ เออ แต่ไพ่ออกมาดูแล้วรู้จักไม่นานหรอก รู้จักแค่ผิวเผินด้วยซ้ำ เนี่ยคนคนนี้ นะคะ อือฮึ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาทำดีอะไรบางอย่างมาอ่อยๆคุณด้วยนะ แต่สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่า คุณยังรู้จักที่จะเลือก นะคะ ชาวธาตุดินนะ โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำแล้วกัน แยกไปเลยนะ คนโสดค่ะ แล้วก็สถานการณ์เพิ่มเติมของพวกคุณ คนโสดเห็นไหม คุณกล้าที่จะเสี่ยงไหมล่ะ คุณกล้าที่จะเสี่ยงไหม กับใครก็ตามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกล้าที่จะเสี่ยงไหมที่อยากจะลองดูเขาต่อไปไหม นะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองเหมือนเป็นคนที่มีเวทมนต์และมีสัญชาตญาณในตัวเองอยู่แล้ว เห็นไหม เนี่ย ดูสิ เขาอยู่เป็นแม่ เป็นแบบแม่มดนะคะ มีวงแก้วตรงเนี้ย คุณรู้อยู่แล้ว ลองก็ได้ อยากรู้ นะคะ อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวรู้เลย นะ ไพ่อย่างที่บอกไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้เลยว่าเขาเป็นยังไง ไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะไปลองอ่ะ คุณมีสัญชาตญาณในการกลับตัวทัน นะคะ ว่าใครดีหรือใครไม่ดี อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนจ้ะ ขอคำแนะนำ Bright Future โอ้ โอเค The Fairy Bird อย่างนี้ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอก มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราบอกไปแล้ว นะคะ มันสามารถ adapt ได้ดูทั้งสามสถานะนะ ในเหตุการณ์นี้ถ้าใครฟังอะ ฟังจริงจะรู้แบบเออ มันตรงกับตรงนี้ มัน มันสามารถใช้ได้กับทุกสถานะ แต่เอาเป็นว่า Bright future stop worrying everything is going to be fine คุณไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่คุณจะพบจะเจอในสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น มันจะทำให้คุณเป็นคนใหม่ และทำให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนนี้ เป็นพลังงานใหม่ๆ ที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้ค่ะชาวธาตุดิน ตอนนี้รู้สึกว่าคุณไปโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักดีกว่า อันดับหนึ่ง อันดับสอง เรื่องเงินเรื่องงาน ส่วนเรื่องความรักดูแล้วจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะจัดการอะไรให้กับคุณ แต่เรื่องการตัดสินใจว่าจะอยู่จะไป การตัดสินใจที่จะคบใครคนใดคนหนึ่ง หรือจะเอาใครอยู่ในชีวิต ทุกอย่างก็อยู่ที่คุณ อันนั้นคุณไปกำหนดเอง แต่เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เห็นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อคนมีคู่ชาวธาตุดินค่ะ Mother of Earth และหนึ่งใบ Knight of Winter โอ้ มีโอกาสที่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะ รักซ้อนก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน ไพ่คงแนะนำเรื่องคุณต้องปล่อยทุกอย่างไปเป็นตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ยอมรับในกฎแห่งกรรมหรือใดๆก็ตามนะคะ อือฮึ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย พอไพ่ใบนี้ออกมา Ten of Spring ตอนนี้ปัญหามันวุ่นวายแล้วนะคะ ในชาวธาตุดินบางคนบางท่าน ถ้าคุณมีเรื่องคนอื่น หรือมีเรื่องใครๆเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณระหองระแหงกับแฟนหรือใดๆก็ตาม ตอนนี้ไพ่แนะนำว่าอย่าเอาเรื่องเข้ามาอีก แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไปเคลียร์กับตัวเองก่อนอันดับแรก แล้วไปเคลียร์กับ ค่อยไปเคลียร์กับบุคคลคนที่คุณรักเขานะ อืม คุณต้องไปเคลียร์ เคลียร์ทีละเรื่อง อย่าทำให้ปัญหามันเยอะมากกว่านี้ ยังไงคะหมอปัญหาเยอะมากกว่านี้ อย่าเอาปัญหาเดิมมาทะเลาะกันแบบเดิมๆนะคะ เคลียร์ไปทีละเรื่อง ถามไปทีละเรื่อง ไม่ ไม่สบายใจเรื่องอะไร อยากให้เคลียร์อะไร จะอธิบายให้ฟังนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้คุณ แต่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นคนมีเหตุและมีผล หมอเชื่อว่าความมีเหตุมีผลของคุณ จะทำให้อุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ วันนี้แป้งไปแล้ว ขอให้คุณโชคดี สวัสดีค่ะ